สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพามาเก็บผักเสียนพ่อแม่พี่น้องจ้ะทางขึ้นเขาผักเสียนขึ้นสับลาบอยู่จอดรถเมียนเพิ่นสักก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาจ้ะ ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องพูดอะ โอ้ย เบิ่งแน่นี่ ทางขึ้นเขาพ่อแม่พี่น้องเอาถึงฮอด เอา มันออกดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องต้องฝ้าวเก็บแล้ว ต้องไปลวกใบมันออกที่บ้านนะจ๊ะเนาะผ้าเก็บซะก่อน ฝ้าวพ่อแม่พี่น้อง สิพาไปเบิ่งทางอื่นตัว มาใส่ยังคักเลยมื้อนี้ สูงอุบวบ ปลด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 ดีดี ฝ่าลายตาลายพวกเจ้าต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ฝ่าวติด กว่าจะไปซื้อข้าวซื้อของพ่อแม่พี่น้องเลิกงานมา กว่าจะมาถึงทางนี้ สิหมดสิค่ำก่อนแม่นหยังดอกจ้ะ ก็สิฝ่าว อืมยอด อวบคัก ขันสมแสบแล้วอวบจังสิ ดงเก่าบ่ได้พาไปแวะพ่อแม่พี่น้องจ้า มันดอกมันออกหมดแล้วสิได้บุ สุดยอดเลย เอาแล้วสิลูก เด็ดถิ่มใส่กระตากระตาเลยพ่อแม่พี่น้อง มึงแน่น่ะ ยอดบักใหญ่บักเจ ข้างแตน เด็ดบ่เบิ่งกล้องว่าเจ้าของกล้องเจ้าของเป็นจั่งใดแน่พุ่นน่ะ มือหนึ่งทั้งถือกล้องทั้งถือกระตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทนทายากขนาด <laughs> แต่เฮ็ดงานก็เมื่อยมือพอแห้งแล้ว <laughs> ปั๊มกับหมูหมดมือมานี่ แน่พุ่นน่ะ สุดยอดเลย โอ้ยวางกระตาก่อนจะเมียมือ ฝากย่างคักพ่อแม่พี่น้อง ใครมันบ่มีหมามี แมวมาเหี่ยวมาขี้ใส่นะจ๊ะเนาะ <laughs> ว่าซั่นละกินแซ่บคักละ <laughs> หวี ผ้าเด็ดรัวๆมันกันนะโอ้ ส่งไงมือ งานไม่เมื่อยมื้อนี้ กำลังอวบๆอ่อนๆสวยๆ เมื่อยมันจะเปลี่ยนมือกัน กล่องกับมือบ่ไปนำกันได้ป่ะจ๊ะเนี่ย มือไปทางหนึ่งกล่องไปทางหนึ่ง จ้ะ มีอีกบ่ เก็บมาทางพี่ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปหาหมองอื่นต่อจ้ะ เขียวคักดีแล้ว แต่ว่ากำลัง พู เก็บยัดยัดยัดใส่กระตา เรื่องงามนะจ้ะ หมากระเจ้าขังไว้อยู่ในบ้านพ่อแม่พี่น้อง สวนกระเจ้าบกกว้างนะมันอยู่ติดป่านะจ๊ะนะ ทางนี้ ปะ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 กำลังอวบ คือดงเก่าที่จอยไปน่ะซาบลาบอยู่น่ะ บ่ต้องย้ายไปไสเลย ทีเดียวจุก อู้เสียงลมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จอดเก็บอยู่ข้างทางเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ ยอดอวบคักจ้ะ ลมมันมันพัดไอ้ดินใส่จนว่า ขี้มุนมุนออกลอกก็สิได้ล้างลายน้ำเติบอยู่แล้วนี่ งามคักจ้ะกำลังอวบๆจังซี่ละโอ้โหคัน สมแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ จอดจอดรถอยู่แอบอยู่ข้างทางรถไงค่ะเจ้า เขาสิมา สอยเอารถข่อยจักหน่อยนี่ ฝ้าวเก็บฝ้าวเรือนรถพ่อแม่พี่น้อง ยอดมันอวบอดเก็บบ่ได้เบิ่งแน่นี่ นะ แต่ละยอดนี่ ทางนี้ลัดทางลัดป่าคนนี่ ยังใส่รถใส่ถนนนี่เส้นนี้ดีคักจ้ะ มันมาแล้วจะเสียรถจอยเด้อ อยู่ทางใหญ่เขาเจ้ามันก็เลย เขาเจ้าก็เลยขับเร็วแหน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะเสียวเขาได้เด้อ ใจเย็น ฝ่าวหลายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยสิตาลาย สุดยอดเลยแต่ละยอดนี่ อวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะใจเบิ่งตอนลอกพุ่นละ ว่ามันอวบส่ำใด พวกเจ้าสิว่าปาดติโธ่ คือยอดคืออวบคืออ่อนคักแท้ มึงแน่นี่แต่ละยอดนี่มึงแน่นี่ สุดยอดอีหลี อวบเขียวงามคักจ้ะมึงแน่นี่ โอ้ยจอดเก็บได้จั่งใด อยู่กลางทางก็สิจอดเก็บอ่ะ เพราะว่ามันอวบจ้ะ มึงแน่แต่ละยอดนี่ อยู่ทางไอ้ถนนใหญ่ดำแม่งยอดสวยคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีอันอันแห่งบ่มีหม้องจอดรถเลยตรงนั้นน่ะ หาที่จอดรถบ่มีเลยแหละ มันอ่อนเปาะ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 เลย บ่มีหมามีแมวมาขี้มาเหี่ยวใส่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าซั่นบ่พาเก็บกินเด้ คันไอ้คันมีหมามีแมวมาเกี่ยวมาขี้ใส่นี่ จอยก็บ่เอาคือกันละขี้เดียด <laughs> อันนี้มันบ่มีจ้ะมันอยู่กลางป่าพี่ มันจะขี้ฝุ่นรถแล้ว รู้สึกว่าแต่ว่าป่านี่จอยก็มาเก็บ สองปีซ้อนนี่นะจ๊ะ แซ่บหลายบ่พอกันกิน นี่ออกจะล้างยากจักหน่อยนะเด้อ <laughs> อยู่ข้างถนนขี้ดินแดงเขาเจ้าเลย อืมเปาะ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  มันเป็นคักหลาย เป็นดอกสับลาบอยู่พุ่นน่ะ ถ้าได้กินแล้วนี่ติดใจจ้ะมันแซ่บ ขันสมผักนี่แซ่บสุดยอดเลยแม่ทั้งเบ็ด สุดยอดเลยพุ่นน่ะ แซ่บสับลาบอยู่ ดูทีละสามหยอดเลย บวบสวยๆนี่มั้งเนี่ยนี่ สุดยอดเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวดูการเป็น มาอีกแล้วหลุดเนี่ย ยังอยู่ติดถนน อย่าเฉียวน้องนะจ้า ขันเป็นฟันได้ปานนี้ก็บ่พอกันกินพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ แม่นี่ลำต้นเพิ่นนี่ เอา เก็บถิ่มจังซั่นล่ะคะ <laughs> หลุดมือ การสวยๆนี่ สุดยอดเลยจ้ะ เก็บไปกระปุงใหญ่ๆนี่ก็ เวลาคั้นแล้วคั้น บีบน้ำบีบหยังเพิ่นออกแล้วก็เหลือหน่อยนึง เหลือบ่หลายจ้ะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวจังสิพาไปลอกเด้อจ้ะเด้อพุ่นละจ้ะ พุ่นละ พุ่นน่ะ หล่นกระบุงคอยเลย กระบุงบักใหญ่จนหล่นจ้ะ มันไปอันนั้นลงซื่อๆแล้วมันก็เลยเบิ่งหลายเนาะ โอ้ยลมพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเขามาหลอกอยู่บ้าน ไอ้จิตเอโทษนำ ไปซื้อของเลยบ่ได้พาหลอกอยู่ในป่าพ่อแม่พี่น้อง จะหยอดบวบๆแต่สะอ่อนน้ำโอ้ยพุ่นน่ะ นั่งมุมใดก็บ่ บ่คักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาเข้าไป กำลังอ่อนๆ อวบๆสวยๆจ้ะ ช่วงนี้พักออกวิ่งไล่ เฮ็ดคลิปอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องจ้าต้องขอโทษขออภัยเด้อ บ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เลยจ้ะ กว่าจะเข้าบ้านมาก็สองสามทุ่มพุ่นน่ะ ยอดอวบๆแน่นี่ เก็บมาแล้วฟ้าวมาคั่นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอย่าไปตาก แดดทิ้งไว้ มันหยาบจ้ะ ต้องฟ้าวคั่นเลย ตอนแรกจอยก็มาตากทิ้งไว้คือกัน ครั้งแรกที่จอยเอ ไอ้โลไอ้เก็บมานะจ้ะเนาะ เพิ่นว่ากาว่าเหี่ยวๆเพิ่นจังสิคั่นมันจังสิบ่เปื่อยคักปะนะมันหยาบ รู้แล้ว พุ่นน่ะ ไม่ทำอีกแล้ว เก็บมาคั่นสดๆเลยกรอบดีเป็นตาหน่าย ว่าสิไปเข้าป่าต่อก็เลยบ่ได้เข้าไป ให้ให้เบิ่งบ่หลายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวจอยสิพาเข้าไปเบิ่งเอ่อวิธีการคั้นส้มผักต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าให้เบิ่งแค่นี้แล้วจอยสิฟ้าวลอกฟ้าวแล้ว กินแล้วติดใจอร่อยกว่าผักเสี้ยนไทยเมืองไทยปะนะ ไปสิพาไปแวะอีกตรงหนึ่ง ตรงนั้นมันกำลังเกิดวัง อันหยัง พ่อใหญ่จอน <laughs> พ่อใหญ่จอนเอารถมาอวดมาอ้างเขาเจ้าซื้อรถใหม่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม พุ่นน่ะ แต่ละยอดนี่เลิศขนาดอวบทั้งนั้นเลยจ้ะ ให้เบิ่งแค่นี้ละจ้ะเดี๋ยวจอยสิพาเขาไปคั้นส้มผักเด้อ ไหนพ่อแม่พี่น้องลอกเสร็จแล้วจ้ะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะนะ อันนี้เลิศขนาด ดอกอวบๆสวยๆเลยนี่ เนี่ย สุดยอดอีหลี เดี๋ยวพาล้างจากสามน้ำนะจ๊ะนะ ล้างให้สะอาด กำลังยอดอวบๆช่วงนี้ต้องไปหาเก็บมาไว้หลายๆจ้ะ หั่นส้มไว้แล้วก็ยัดใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากิน แต่ยามใดก็บ่พอกันกินจักเที่ยเลย <laughs> มันก็แซ่บหลาย ดอกขาว น้ำออกจะดำๆอยู่พ่อแม่พี่น้อง สักสามน้ำแล้วจ้ะเนาะตามด้วยน้ำที่สอง ล้างจักสามน้ำเนาะจ้ะเนาะล้างน้ำสะอาดสามครั้งแล้วก็คั้นน้ำเกลือแล้วก็ล้างอีกทีสามครั้งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จะล้างทั้งหมดน่ะเจ็ดครั้งคือบ่บ่มีรสชาติขมหวานเลยจะออกเปรี้ยวไปหมดเลย ภาษาล้างผักซื่อๆเบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะน้ำสามจ้า การที่ล้างผักซื่อๆนี่ ขยี้ให้เอให้เอเขียวๆมันน่ะน้ำเขียวมันออกพร้อมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพื่อเป็นการที่บ่เสียเวลาเวลาของเราแล้วก็ประหยัดน้ำด้วย น้ำสาม เดี๋ยวลงมาใส่ ใส่ขยี้ออกไปเลย เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเวลานะจ๊ะนะ น้ำเขียวออกเยอะยิ่งดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจะบ่มีรสชาติขมเลย จะหุงข้าวจะน้ำเตรียมน้ำเศร้าข้าวไว้เรียบร้อยนี่ ไอ้ ไอ้กระแป้งสีเหลืองไอ้ไอ้อิหยังสีเหลืองของจอยนี่เอิ้นบ่ถูก โอเคจ้ะ มา เดี๋ยวสิละ ให้เบิ่งตอนปรุงเด้อจ้ะเด้อมีใส่เกลือแล้วจ้ะขยำเกลือซ้ำ ครั้งแล้วก็ล้างออกเด้อจ้ะเด้อ น้ำเคี้ยวๆเพิ่นออก เป็นได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันเมื่อกี้นี่ข้าบอกกับน้องปรุงเครื่องก็เลยบ่ได้นั่นเฮ็ดให้เบิ่ง จ้ะก็ใส่มีน้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็เกลือแล้วก็ชูรสนะจ้ะเด้อ โอ้ยเจ้าจะมาสัมผัสเสียงความแม่ ก็มีน้ำตาลมีเกลือมีชูรสเนาะจ้ะเนาะมีรสดีใส่ของจอยใส่ไปนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คักอยู่ ข้าตะบอกกับน้องพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ข้าตะปรุงแล้วกันน้องโทรมาบอกเรื่องขนาดสู่ฟัง อันนี้จอยก็ ใส่ เกลือชูรสรสดีนะจ๊ะเนาะแล้วจอยก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเขย่า เขย่าเขย่าก่อน แป๊บหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาน้ำผู้ใส่กัน เปิดน้ำเย็นให้เพิ่น เกลือรสดีชูรสน้ำตาลจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปรุงแล้วแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวไปเลยจ้ะ พุ่นละอีกสามวันละแซ่บเด้ถ้าเบิ่งเด้อ คิดว่ามันจะมันจะออกจืดๆพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่น้ำซาวเข้าลงไปมันจะเป็นจืดๆอ่ะพอแล้วเดี๋ยวใส่ขาด จังจอยยานมันเข้มน้ำเพราะว่าข้าวที่แล้วนี่ perfect คักรสชาติแซ่บมากเลยจ้ะ ไม่มีการเค็ม เราก็เอาฝาหม้อมาครอบไว้เราไปตั้งในที่ ร่มๆนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ามัน สุดยอดเลยนี่โอ้ยเลิศอีหลี คลิปนี้จะกสิขอฝากไปส่ำนี้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ๊ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้าเบิ่งแน่พุ่น งามคักเป็นสีสันเพิ่นตาแซ่บเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ